สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมวี Soundproof Brothers นะครับ พบกันวันนี้นะครับ มันยังอยู่ในเรื่องของ UE Universal นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Ultimate Ears UE สองห้าศูนย์ Universal นั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะเข้มข้นแน่นอนเหมือนเดิมกันเลยนะครับ UE สองห้าศูนย์ เป็นตัวที่ร้อนแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแนวเสียงของเขานะครับ เพราะว่าสเปคของเขาและราคาของเขานะครับ มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกินครับผม เพราะว่าเจ้า UE สองห้าศูนย์ Universal ตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ คุณจ่ายเท่านี้แต่คุณได้ UE นะครับ สเปคแรงๆไปเลยกับสอง driver ของเขาครับ สเปคของเจ้าตัว UE สองห้าศูนย์ ครับ มีสอง crossover นะครับ แล้วก็สอง บี เอ เลยนะครับสอง driver แบบ บี เอ เลยนะครับ ซึ่งตัวสอง driver ของเขาเนี่ยแบ่งเป็นแบบ woofer นะครับ หรือตัวเน้นเสียงต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว tweeter นะครับ ที่ตัวที่เน้นเสียงสูงนะครับ จูนออกมาแล้วกลมกล่อมนะครับ ฟังแล้วสนุกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าแนวเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่แนวเสียงครับ เดี๋ยวผมมาบอกความแตกต่างระหว่าง หนึ่งห้าศูนย์ และ สองห้าศูนย์ กันก่อนนะครับ ในวัดเรื่องของวัสดุนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จะทำเหมือนกับตัว UE หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็คือใช้อะคริลิกการแพทย์นะครับ medical grade เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะมีแถมจุกนะครับซิลิโคนนะครับ แล้วก็จะมีจุกโฟมนะครับ นี่ครับผม เหมือนเดิมนะครับ กับเจ้าตัว หนึ่งห้าศูนย์ ครับ แต่ความแตกต่างนะครับ ตัว face plate ของเขานะครับ จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือตัว face plate ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ แต่เขาจะมี sparkle เป็นสีสีนะครับ จะแบบระยิบระยับระยิบระยับนะครับ จะเป็นรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ detail ที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ กับราคานี้นะครับ แล้วก็สเปคที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวสายตัวอะไรของเขาเนี่ยก็เป็นขั้ว ไอ พี เอ็กซ์ เช่นเดิมนะครับ ก็คืออัปเกรดมาจากขั้วสอง pin ของ UE นั่นเองนะครับ ถ้าใครดูรีวิว หนึ่งห้าศูนย์ แล้วผมอธิบายไปหมดแล้วทีนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของขั้ว ไอ พี เอ็กซ์ ละนะครับ แต่ผมจะมาเล่าเรื่องของความแตกต่างระหว่างแนวเสียงของ สองห้าศูนย์ นะครับ กับ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ แนวเสียงของเขาเนี่ยจะเพิ่ม low ขึ้นมานะครับผม จะได้ low ที่ยอดเยี่ยมครับผม จะตอบสนองการทำงานครับ มือกลองนะครับ มือเบสนะครับ หรือคนที่ทำงานนะครับ แนว อี ดี เอ็ม ดี เจ นะครับ จะเหมาะมากเลยครับ ดี เจ แนวเพลงต่างๆนะครับ เพลง House Trance อี ดี เอ็ม จะเหมาะสมมากกับเจ้าตัว UE สองห้าศูนย์ ครับผม Metal Rock อะไรอย่างเงี้ยได้หมด เพลงต่างๆนะครับที่เน้น Impact มันๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ Pop Pop Rock Hip Hop K-pop นะครับ Blackpink อย่างเงี้ยเพลงมันๆของเขานะครับ เพลงเต้นมันๆเนี่ยโอ้โหโดนมากๆเลยนะครับ เพลงอนิเมะนะครับสนุกๆนะครับ โดนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีที่ติเลย คุณต้องมาลองครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเนี่ยมันเกิดมาเพื่อคุณเลย แต่ที่สำคัญนะครับ ถึงแม้เขามีเบสที่ Impact แรงๆนะครับมันๆนะครับ แต่อย่าลืมครับว่ายังคงคุณภาพเช่นเดิมครับ เพราะว่าเบสของเขานะครับ เป็นก้อนที่สวยนะครับ Impact ดีนะครับ แต่ไม่บวมฉึ่งครับผม เก็บตัวได้ดีนะครับ Impact แรงๆ มันๆ แต่ชัดนะครับผม ชัดทุกเม็ด ผมยกตัวอย่างเพลงให้ฟังหรือวงให้ฟังแล้วกันนะครับ Slipknot ครับผม Slipknot เนี่ยเขามี percussion เยอะมากเลยนะครับรายละเอียด detail ต่างๆออกมาเยอะมากเลยนะครับมีทั้ง percussion มีทั้งกลองชุดนะครับฟังแล้วมันจะไม่รกหูครับถ้าเกิดหูฟังตัวอื่นๆที่มีเบสหนักๆเนี่ยอาจจะรกหูได้แต่ถ้าเกิดคุณฟังด้วย UE สองห้าศูนย์นะครับแล้วคุณฟังเพลง Slipknot นะครับคุณจะรู้เลยว่าเพลง Slipknot ที่รายละเอียด detail ดีๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรคุณจะได้อรรถรสแล้วก็ดื่มด่ำกับรายละเอียดดนตรีนะครับที่มีความมันๆนะครับแต่ละเอียดครบถ้วนนะครับเป็นอย่างไรเนี่ยมาโชว์มาที่ตัวนี้เลยครับผม โอเคนะครับอ่ะถ้าเกิดใครนะครับมีข้อสงสัยในข้อใดๆต่างๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมนะครับวี Soundproof Brothers ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ